อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ สวัสดีครับน้องโฟก
ครับ
วันนี้เขามีงานอะไรกันครับ
อ่าพระป่ารถบรรทุก แล้วก็โชว์รถเกี่ยว
ครับ ครับผม เขามากันเยอะไหมครับ
ก็ มาหลายอู่เหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็รถบรรทุกสี่ห้าร้อยคัน
ครับ มีกี่วันครับ
มีสองคืนครับ
วันที่
ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดเมษามาเที่ยวกันครับ
ครับ ครับผม
มาชมไฟสวยๆไฟเป็นร้อยๆหลัก
ครับ
ปีนี้อลังการครับ มาเล่นวรวงย้อนยุค
อ่า วันที่ยี่สิบหกมีไหมเดี๋ยว
มีครับมีทั้งสองวันครับ
อ๋อ มีสองวันเลย
จัดเต็มทั้งสองวันครับ
ครับผม
แล้วก็มีบูธต่างๆมา
ครับ
แล้วก็สิบล้อสิบล้อเราเยอะ
ครับ
สิบล้อเรารถเยอะที่สุดในประเทศไทยแหละ
ครับ ประมาณกี่คันครับ คิดว่า
สี่ร้อยมีแน่นอน
สี่ร้อยมีแน่นอนเนาะ
ครับ
ทั้งรถ เอ่อ หกล้อ สิบล้อ
ใช่ครับหกล้อสิบล้อเทรลเลอร์แมคโครแมคโครเขามาช่วยเราหลาย
ครับอ่าฝ
ทั่วประเทศ
ฝาก ฝากถึงแบบพี่ๆน้องๆที่อยากมาครับ
มานี่มาเที่ยวกันเลยเฮ้ยมาที่ลำวงกันแล้วก็มาชมนวัตกรรมของรถเกี่ยว
ครับ
มาชมรถสิบล้อสวยๆของระดับประเทศ
ครับ
ครับ
อันนี้อยู่ที่วัด
วัดแสงธรรม วิเศษ อำเภอวิเศษ
อำเภอ ครับ
อ่า มาถึงสี่แยกวิเศษเราเลี้ยวซ้าย ถ้ามาจากทางบางไห่
ครับ
แต่ถ้ามาทางสุพรรณ
ครับ
ก็เลย เลย ไฟฟ้าวิเศษ
ครับ
แล้วก็เลยมาหน่อยก็จะเห็นวัด
อืมครับผม
มันจะมีป้ายเลี้ยวซ้ายวัดอยู่ข้างในหน่อยนึง
ครับ อ่ะ ก็มากันเยอะๆนะครับ
ครับมาเที่ยวกัน
นี่ครับ บรรยากาศในงานครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ลงคลิปให้ ดูกันเยอะๆครับ ก็จะ ลงให้ประมาณนี้ครับ นี่ก็ไทยเจริญ นี่ ปานเจริญ ยิ่งเจริญก็มาแล้ว รอแล้วนะ โอ้วัยรุ่นพันล้าน แล้วก็ โอ้ มากันเยอะครับ มาเยอะ มาเยอะ อ่ะ ผมมาอัปเดตภายในงานให้ชมก่อน มากันเยอะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับ พี่ๆน้องๆ ชาวเกษตรกร หรือว่าคนที่ชอบรถ สิบล้อ หกล้อครับ เดี๋ยวผมลงให้ดู เทรลเลอร์สวยๆมีเยอะครับนี่ รถเกี่ยวข้าวก็มาแทบทุกอู่ครับ มา รอชมรอสัมผัสกันได้เลยครับ อยากชมตัวจริงก็มาได้ครับที่งาน วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ มากันเลยนะครับ มากันเยอะๆนะครับนี่ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ ครับ รถเริ่มลง ลงมากันเยอะแล้วครับ สิทธิ์เจริญยิ่งเจริญ พรกินรี ก็ปานเจริญไทยเจริญไทยเจริญก็จะมีของปากเข่งกับปานนวยครับ ก็จะมาคู่กันครับ มาครับมาร่วมทำบุญ ถือว่างานใหญ่ครับถือว่า ใหญ่สุดในประเทศก็ว่าได้ครับในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะ ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ